อยู่อย่างนั้นหมดเลย
แปลกมาก
มันแปลกเพราะว่าลูกหลา
ค่ะเป็นเรื่องที่แปลก
สายยานพญานาคอะไรอย่างนี้นะ
เป็นเรื่องที่แปลก
นสายพญานาคเนี่ยเพิ่งมาบอกกัน
อืม
คือมาเจอกันอยู่ที่เดียวกันตลอดไม่ได้เจอกันว่านัดกันนะมันบังเอิญทุกเรื่องไอ้เหมือนครั้งนี้
ใช่
ก็เจอกัน
บังเอิญค่ะบังเอิญเลยไอ้ด้วยเราที่แบบว่าอุ๊ยพี่เอพศินเนาะพี่เอพศินมันบอก
นะครับ
อืม
เขาแบบอุ๊ยดาราเนาะ
เขาหาพรีเซนเตอร์อยู่
ดาร่า
เออดา
เมื่อกี่ปีปีที่แล้ว
ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
อืม
ปีที่แล้วแล้วแบบเจอพี่เอโดยบังเอิญแล้วพี่เอก็เมตตาให้พี่
ครับ
อืม
เข้าไป
ครับ
ในช่องด้วย <laughs> ต้องขอบคุณพี่เอตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่นั้น
ก็
โอ้ยคนถามราคามาเยอะมากเลยตัวเนี้ย
ต้องถาม น้องบิ๊กเนี่ยรู้จักพญาศรีสัตตนคราชไหม
รู้จักเพราะว่า
ที่อยู่ตรงนครพนมอะองค์ใหญ่ๆอ่ะ
ผม ไปดูใน YouTube เลยว่าผมไปรำบวงสรวงชุดใหญ่เพราะว่าผมเคยทำโชว์เกี่ยวกับท่านแล้วทีเนี้ย
ครับ อืม อืม
มันมีเหตุการณ์ที่ต้องกลับไปต้องไปรำผมก็ไปร้องเพลงหน้าท่านแล้วก็นางรำจัดชุดใหญ่เลย เนี่ยคือ ผมก็คือเป็นลูกหลานก็คือนับถอตัวเป็นลูกหลานเลยเดี๋ยวนั้น
อืม ค่ะ
บอสเขาได้รับสื่อการสื่อสาร จากสมาธิ
สมัย
จากองค์ลูกของพญาศรีสัตตะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ชื่อแม่ย่าบัวทอง
แม่ แม่ย่าบัวทอง
ครับ
น้ำหอมเนี่ยก่อนที่จะเป็นน้ำหอมเพื่อนต้องอนุญาตให้ทำนะคะคือถามทุกกระบวนการ
ดูโลโก้เนี่ยดู
เฮ็ดไปทั่วประเทศเนาะ
เลย เทียบไปทั่วบ่ได้ ถามทุกกระบวนการว่าต้องเป็นยังไงสื่อแบบว่า บางทีมันเหมือนเป็นมันจิตคันจิว่าจิตปรุงแต่งกับจิตก็อาจจะเป็นจิตน้ำก็ได้ว่าแต่ว่าคือพอหลับตาแล้วมันเห็นอะไร
ครับ อยากซื้อแล้วจ้ะ ใจเย็นๆโอ้ย
ใจเย็น มีอยู่แค่นี้แหละ
อ่า
โอ้ยจริงเหรอ
ทีนี้ บอส
<laughs> ไม่ใช่
จุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นก็คือเรา
ผมใช้เนี่ย
น้ำหอมเนี่ยคืออยากซอยวัดเพราะว่าวัดเนี่ยมีแบบว่าเพิ่นสิสร้างองค์แม่ย่านะคะ
อืม ครับ
แม่ย่าเนี่ยตามเรื่องเล่าของวัดเนี่ยพยายามที่จะเชิญท่านขึ้นมาเนี่ยหลายปีมากๆแต่ว่าก็มีเรื่องเล่าหลายอย่างถ้าใครได้ติดตามวัดดานพระอินทร์นะคะ
ครับ ครับ
ที่นั่นก็คือจะเป็น
อืม มุกดาหารใช่ไหมฮะ
มุกดาหารค่ะเป็นในเรื่องของภูมิพญานาคที่แบบถ้าใครได้มีโอกาสได้ลอง
ครับ
เข้าไปตรงนั้นเนาะหนูเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หนูเป็นคนขอนแก่นเด้แต่ว่าไปมุกดาหาร3
อืม
ชั่วโมงเลยคุณบิ๊กพี่ต้องขับรถไปอ่ะ
ไกลโอ้ยเกือบซีด้วย
ไกล เกือบซีคันสั้นในสั้นหนึ่งพี่ว่าไปเด้เพราะมันไกลแม่นบอแต่ว่าพอ
อืม แมนครับ
อืม
เราไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าอยากกลับไปอีกอยากกลับไปอีกพี่ก็เลยแบบภาวนาว่าเขาเป็นคนน้อยๆเราบ่ได้มีชื่อเสียงเป็นคนแบบบ้านๆธรรมดา
อืม
ครับ
ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่ว่าได้ร่วมสร้างบุญให้พี่เฮ็ดจังไดก็ได้
อืมอืม
ครับ
ให้ดึงคนให้ ได้ดึงสายยานลูกหลานเพิ่นมาร่วมสร้างนะคะ
ครับ
ครับ
บัดนี้มันก็เลยมีเรื่องเล่าให้ว่าเอ้ยมีเรื่องบุญสัมพันธ์กับ พี่มีหุ้นส่วนอีกผู้หนึงเนาะเพิ่นอันนั้นเพิ่นเป็นลูกหลานสายตรงนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องราวของน้ำหอมขึ้นมาขออนุญาตพระอาจารย์ก็เพิ่นเลยว่าอ่ะ
อืม
เพิ่นสื่อเนาะมันก็เป็นประเพณีโบราณเนาะพี่เอ
ครับ
ครับ
ค่ะไปตามในตามนาคราชเนาะ <laughs> นะคะก็คือ เพื่อนก็เลยบอกว่าโอเคเพื่อนอนุญาตให้ทำเป็นเครื่องหอมนะคะ
ครับ
ก็เลยทำพิธีด้วยใช่ไหมครับ
เพื่อที่ ทำค่ะทำพิธีเขาเรียกว่าเป็นพิธีนาคาภิ
เทวนาคาภิเษก
เทวนาคาภิเษกใช่
ครับ
ก็จะมีทั้งพิธีพุทธมนต์นะคะพุทธมนต์จากพระสงฆ์นะคะมีพิธีปลุกเสกจากฤาษี
อืม ครับสายเมตตาสายเสน่ห์
สายเมตตาเป็นสายขาวเป็นพิธีขาวทั้งหมดนะคะแล้วก็
อืม
สำคัญที่สุดคือพิธีเทวานาคาภิเษกที่เป็นในเรื่องของพญา
คือ เป้าหมายอ่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่รายได้ส่วนหนึ่งจะไปสร้างแม่ย่าบัวทองที่วัดนั้นซึ่งเป็นพญานาคล้อมภูเขาและเป็นลูกเป็นพระธิดาของพญาศรีสัตตะ
ครับ
ใช
ซึ่งผมนับถือ่ องค์ดำแสนสีจันทราก็เหมือนกับพี่น้องกัน
ครับ
ค่ะ
มัน คือผู้ใดฟังกะ ตอนเนี้ยคืออยากใส่แห้งแล้ว
ถ้า
และคือ
คันให้เว้าเรื่องปาฏิหาริย์น้ำหอมมันก็สิเป็นโอเวอร์เข้มโดนค่ะเว้าบ่จบ
ครับ ก็คือสรุปสั้นๆคือความใช้แล้วหน่อยหนึ่ง
ครับ
พี่น้องมีความสิริมงคลเพราะว่า
อืม
อืม
ทุกอย่างผ่านความแบบบริมาน้ำหอมผลิตจากโรงงานหลังมาขายสู่คนนี่คือมันผ่านอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ซึ่งฉีดไปแล้วหนึ่งสร้างความปังสร้างความเฮงสร้างความคือยังตัวข่อยไม่ออกเขารู้สึกว่าเวลาข่อยฉีดปุ๊บเขา
ฮิ วใจ
แม่ฉีดแล้วก็พูดหนึ่งแหละมาต้นตอมาจากลูกหลานพญานาคใช่ไหม
หิวใจ
ครับ
สองเราก็นึกถึงท่านแล้วเราฉีดเวลาฉีด
อืมอืม
นึกถึงท่านไปทำงานคุยงานลูกค้าเหมือนวันนี้จะไปคุยสปอนเซอร์ใหญ่ใช่ไหม
พลังก็จะสะท้อนกลับมา อืม
ออกไปนะขอให้ได้นะขอได้นะฉีดปุ๊บ กินกายแล้ว ไม่ได้วันนี้ไม่ได้โกรธนะวันนี้ไปรับงานมาจริงๆนะ
ค่ะมันเป็นคือเฮาแบบว่า
มืด คือแบบเขาเอิญมามัน
อุ่นใจเนาะ
อุ่นใจเ
เหมือน
แล้วทำไมต้อง
พราะฉะนั้นแล้ว
ห้า
เพราะมีห้ากลิ่นอ่ะพี่น้องเอาสิมีหากลิ่นกลิ่นเนี่ย พี่เอบอกพี่เอใช้อยู่
ผมชอบอันนี้ที่สุดเลย
กลิ่นผู้หญิงนะแต่ว่าพี่เอใช้กลิ่นผู้หญิง
เอใจกินนี้
ผมต้องซ่อนกล่องไว้
เธอเบิงสีชมพูเธอเบิง
อ่ะ
สีชมพูแต่ว่า ผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายก็ใช้ได้ผู้ชายอ่อนโยนผู้ชาย รักครอบครัวรักลูก
นะผมอ่อนโยนผมรักลูกแค่ไม่มีเมีย
แน่เห็นไหมล่ะมันตรงโจทย์พอดี ฮะ
จริงจริง
เหมือนกันครับผมก็จะชอบกินนี่แหละข่อยก็มากินที่กัน
พวกเลี้ยงเดี่ยวอะฮะ
คือตอนนี้พี่น้องข่อยมากินนี่ตอนเนี้ยเพราะว่าข่อยเห็นเราใส่มาแต่เล็กยางกับมาอุ้ยกินอะไรแต่ว่าผมมาฉีดกินนี้มาก่อนกินเนี่ยเป็นแบบ
อืม มันละมุนมากเลยนะ
รอ
แบดบอยแบดบอยแบดพิต
เท่ แต่ว่าขันเป็นแบบ ดูแบบ
ทันสมัย
ทันสมัยแบบ
อืม
หนุ่มวัยรุ่น
อืม
หนุ่มแบบ
ปลาไหล
ไหลได้
ไหลได้
ทำงานได้
เจ้าเสน่ห์
ตัวนี้เลย
ฮะ
อันนี้คือกลางวันใช้ได้เลยเนี่ยกลางวันไปนั่นไปนี่แต่ว่าอันนี้ออกแนวแบบ แบดแบบห้องแบบเว้ย
สดชื่นค่ะ
ไปหาผู้สาวเว้ย
อันนี้สาวหวาน
อ่า
สาวหวานสาวแรง
จริงนะ
พวก
อันนี้สาวแรง
พวกตัวแรงอ่ะ
สาวกริปกาสาวเปรี้ยว
สุขุมวิท11อะไรเงี้ย
เสริมความมั่นใจ
เพิ่มพลัง
อันนี้ล่ะ อันนี้คือมัธยมใสๆใช้ได้
มัธยม
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเลือกแล้วแต่คนชอบจริงๆ
ใสๆ คุณหนู ค่ะ
คือจริงๆแล้วสำหรับตัวเราอะแต่ละวันเนี่ยเราต้องการพลังที่แตกต่างกัน
ไม่ได้ จำกัด แมนครับ
วันนี้เราจะไปบู๊เราแบดบอยเลย
แล้วขวดใหญ่แห้งเลยแมวแล้วขวดใหญ่มากนะครับ
ครับ
แล้วขวดใหญ่จริงๆ
เยอะมาก
เยอะมาก30 ml นะขวดหนึ่งอ่ะ
มีประกายทองอยู่ข้างในด้วยนะ
นะครับเอาสิปกติ ขายราคาเท่าไหร่
<laughs> ปกติขายอยู่หน้าเพจ399 บาท
399
อ่าฮะ
นี่หอมจริงครับ
ปกติขาย399ไม่หมด5กลิ่น
ค่ะ
399 บาทพี่น้องฉีดหนึ่งความมงคลความปังความเฮงเวนฉีดแล้ว บ่หอมไม่แบบคือหอมติดทนนานมาก
ค่ะ
หอมติดทนนานฉีดแล้วหอมติดทนนานเป็นน้ำหอมเพื่อความมงคลลูกหลานสายพญานาคลูกหลานชาวอีสานบ้านเฮา
ค่ะ
ฉีดเพื่อความปังนะครับลูกหลานคือขอเนี่ยถอยนิดนึงครับ
ครับ
ลูกหลาน คนอีสานหรือว่าคนไทยทั่วประเทศที่
ใช้ได้หมดค่ะ
ใช้ได้หมด
จริงๆไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม
บ่มีข้อห้าม ไม่มีข้อห้ามค่ะ
ใช่
เนาะแต่
ใช่ไม่มีข้อห้าม
ไม่ยอมห้ามแต่ว่าต้นตอมาจากตรงนี้
ครับ
399 บาทปกติแล้วถ้ามาไลฟ์สดผมนะปกติแล้วถ้าใครมาก็ช่างเนาะ
เนาะ
ผมจะขอเลยว่า ยังไงก็ต้องพิเศษให้ FC ผม
คุณบิ๊กน่ารักนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลย
ผมจะขอว่า
อันนี้เหลือ 399เลยครับ
อย่าขาย
อะไรนะคะ
เหลือ399เลยเหรอ
399ตอนแรกเราเปิดตัว499
โอ้
ตอนนั้นพี่เอจำได้เราเปิดตัว
ใช่ใช่
ไม่แล้วตอนนี้ 399น่ะมาหาผมน่ะอย่าขายราคานี้ซะ
499 แต่วันนี้
เพราะว่าคนมึงเป็นหมื่นแหม่ประธาน
พิธีเต็ม
ได้อยู่แล
คนดูเป็นหมื่นน่ะพี่ช่วยหน่อย
้วก็ต้อง มีพิเศษหน่อย
ช่วยราคาพิเศษหน่อย
โอ้แล้วมี
ไอพี่เอให้
เซตพิเศษด้วย
FC
ยังไงดี
หอมทองมีหวานพี่แน่นบนนอกครับ
พี่เอให้
เอาราคาพิเศษครับพี่เอ
วันนี้วันเดียวเนาะ
วันนี้วันเดียว
เฉพาะไลฟ์คุณบิ๊กเฉพาะไลฟ์คุณบิ๊ก
วันนี้เลยนะข้างนอกไม่ได้นะ
ค่ะ ข้างนอกไม่ได้
เท่าไหร่ดีครับ
ก็ลดไปขวดละ100
ขวดละ 100 บาทโอ้โห
ฮะ
จะโดนจะโดน
เฮ้ย
จะโดนคุณนกกินหัวไหม
ไม่จาก399
ค่ะ
จาก499เหลือ399
อ่ะแล้วตอนนี้เท่าไหร่ครับ
เหลือ299ก็พอค่ะ
อ๋อจริงเหรอ โอ้โห
299 บาท
เสื้อยืดยังไม่ได้เลยนะ
30 ml
แล้วขอส่งฟรีได้ไหม
ส่งฟรีก็ได้ส่งฟรีให้คุณให้
อ่า
อันนี้มาให้มา
ส่งฟรีให้สำหรับ FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วแล้วก็
สาธุ
FC พี่เอด้วยค่ะ
299 บาท ส่งให้ฟรีครับ
แล้วผมบอกเลยนะคนแรกหมดอ่ะเดี๋ยวก็
ใครจะรับ
คนแรกคนต่อไป 399ต่อไป 399
ใครจะรับพี่น้องใครจะรับเรามีลิงก์ให้พี่น้องปักบนแคปชั่นเลย ตอนนี้มุดมันขึ้นเนี่ยสมุนมุดไม่ใครขึ้นครับลิงก์ที่ผมปักหมุดให้ด้านบนครับบนแคปชั่นครับกดตรงนี้เลยพี่
ครับ
กดหมอนี่เลยและรหัสของเรามีอะไรบ้างครับวันนี้นะฮะ
พิมพ์นี้
ถ้าเป็นสีแดง รหัส AW1 เดี๋ยวขอเนี่ยปีนกล่องเนาะพี่น้องเนาะปีนกล่องได้ปะเดี๋ยวรบกวนทีมงานจับอันนี้ให้แน่สิปีนกล่องไปว่า
จะได้เห็นชัด
เห็นชัดๆเพราะว่ามันกลับปิ้นเนี่ยนะครับนี่เลยทุกคนมันจะมีกลิ่นสีแดงสาวเปรี้ยวสาวหวานก็ว่า
จะได้เห็นชัด
ๆเปรี้ยว
กันไป อันนี้สีน้ำเงิน
AM
ใครจะรับให้ไปเนี่ยอันดับแรกก่อนให้ไปจิ้มลิงก์ตรงนี้ก่อนอันดับแรกจิ้มลิงก์ บนแคปชั่น เหลือ299 บาทมีหลายบาทเลยเอ้ย
F ก่อน
เดี๋ยวไม่พอนะ
มีหลายบเลย
จะ
299 บาทส่งฟรีเด้อขวดบักไง
ไม่เป็นไร
จิ้มมองนี่ครับแล้วก็รหัสอยากได้สีไหน
ไลฟ์ นี้เราเป็นไลฟ์บุญเนาะ
รับ5กินเลยค่ะพี่เขาบอกรับ5กินเลยเพราะว่าอยากเอาทุกอารมณ์แต่ละวันอารมณ์เหมือนกันแปรปรวนช่วงนี้อากาศมันร้อน
อยากเอาทุกอารมณ์
อยากเอาทุกอารมณ์
อารมณ์ อ่ะตอนนี้เส้นไหนไม่มีเส้นนี้มีใช่ไหมเส้นนี้มีบอลนี่
มี
มี
อ๋อมีเหรอ
สำหรับคนที่อยากจะลองทุกอารมณ์นะ
ใครจะรับให้จิ้มลิงก์ตรงนี้ เนี่ยกดเข้าไปเลย
เป็นเซต
เบญจภาคี
เป็น
เนี่ยหน้าเพจผมตอนนี้ ให้กดลิงก์นี้เลยพี่กดลิงก์หมดนี้เลย ถอยออกไปละ เจ้าจะได้สีอะไรบอกคนเลยว่าสีแดงหรอ สีขาวหรอ
เงิน
สีน้ำเงินหรอ
เป็นบลูยีเลยนะสมาร์ทบลูนะฮะ
สีดำหรอ สีชมพูหรอ ตอนนี้299 บาทส่งให้ฟรีมีจำนวนจำกัดบ่หลายหรอพี่น้อง
แล้วใครอยากได้ห้ากลิ่นทำไงอะครับ
อยากได้ห้า อยากได้ห้าก็พิมพ์รหัสแล้วก็ส่งที่รหัสเลยค่ะมันจะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่มันจะถูก
หรือจะเอาแบบเซตน่ะ
ผมมีเสียทหารด้วย
อ๋อแบบเซตกับมี
รหัสอย่าง โอ๊ย
ว้ายว้ายว้าย
เสียลูกค้าค่ะพี่รหัสลูกค้ากับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่
เป็นลบนอนอ่ะเนาะ
กดหลายครั้งอ่ะ AB
รหัส
ขวดไหนฉีดแล้วจะได้บอสบิ๊กคะจะได้ใจบอสบิ๊กคะ
โอ้ต้องเซตห้าเลยครับ
เซตห้าค่ะ
เสียห้าทุกกลิ่นเนาะ
เอามารวมจริงๆกลิ่นมารวมกันได้นะ
เอาเซตห้ามันมีความพิเศษนะคะพี่ขา
จิ้มลิงก์เลยครับตอนนี้ใครจิ้มลิงก์รีบทานเลยแอดมิน จิ้มในปกติบอกแอดมินเช็คคะแนน ทีมงานเราใช่ไหมลิงก์แล้วจิ้ม
จิ้มลิ้น
ดูไหมคะ
ปกติไหม ถ้าลูกค้าจิ้มเข้าไหมฮะ
ดูค่ะดู
ข้อความเข้าอยู่เนาะโอเค
จิ้มลิ้มหรือจิ้มลิ้ม
ตอนนี้ข้อความทำงานปกตินะครับรบกวน น้ำหอม
หอม
สิริมงคล
ครับ
ลูกหลานชาวอีสานบ้านเฮา ข่อยสิว่าด้วยว่าถ้าเอียงมันบ่เลิศบ่จริงบ่ปังจริงบ่เว้าเพราะว่าตอนนี้อยู่จุดที่ทุกคนจับจ้อง
ครับ
ถ้าไหนพี่แพทย์ฟินแลนด์พูดแล้วมันไม่จริงมัน บ่เป็นความจริงอ่ะข่อยบ่กล้าบอกเพราะว่า หนึ่งอ่ะตอนเนี้ยเราอยู่ในกระแสของความจับจ้องเนี่ยเขาจะบอกไปทั่วทิศทั่วแดนบ่ได้เราจะพูดไปตามป่าตามดงบ่ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วจะมักสีใดสีนี้สีขาวเหมาะกับคนแบบ
อืม ใช่ คนน่ารัก
วัยรุ่นน่ารักน่ารัก
นี่ไงคะพี่เอ
คนน่ารัก
นี่ไงค่ะนี่ไงอ่ะ
ใสๆ
อ่ะ
ฝากพี่เอพูดอันนี้ให้ไปด้วยนะคะนี่
ฮะ
อ๋อนี่ฮะ
อ่ะ
เซตนี้นะครับ
พี่น้องแคปไว้ เลยว่าอยากได้อันไหนแล้วก็ไปบอกแอดมินในกลุ่มในเพจขอโปร5
แคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อน
ขวดหน่อยค่ะเขาบอกรหัสอะไร
โปรห้าขวดอาหารมา
รหัสอะไรครับ
AB ครับ
รหัส AB
AB คือได้5 ขวด
อันนี้หนูขออนุญาตขอประทานอภัย FC ของพี่เอที่ CF ไปก่อนหน้านี้นะคะวันนี้ขออนุญาตให้ในราคาพิเศษสำหรับ FC ของคุณบิ๊กแล้วก็ของพี่เอด้วยนะไลน์นี้นะคะ
นี่ได้ห้าขวดเลยนะ